เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ แปดร้อยสิบห้า ข่าวเช้าครั้งใหญ่แห่งศตวรรษ คุณซูถ้าเป็นไปได้กรุณาเขียนสุบเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมส่วนทุกท่านสามารถกลับไปนั่งที่กันได้เลยครับ เมื่อเห็นว่ายิ่งมีคนขึ้นมาบนเวทีกันมากขึ้นเรื่อยๆประธานโคเบิลเอ่ยขออย่างกระอักกระอ่วน ได้ครับ ซูเย่พยักหน้าตอบรับ เขียนระบุอาการอย่างว่องไวใช้ภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วและลื่นไหล ก็เขียนภาษาอังกฤษได้นี่แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเขียนภาษาจีนล่ะ หาเรื่องกันหรือไง โคเบิลหมดคำจะพูด ขณะที่ซูเย่ยังคงสรุปผลตรวจชีพจรอยู่ ไม่นานหลังจากนั้น ผู้คนมากมายบนเวทีเริ่มเดินลงไปกลับสู่ที่นั่งของตน เสร็จแล้ว รอจนทุกคนลงไปหมดเหลือเพียงศาสตราจารย์กับซูเย่บนเวทีโคเบิลก้าวไปบนโพเดียมเอ่ยถามทุกคนในหอประชุมตรงหน้าว่าตอนนี้มีใครจะโต้แย้งอะไรอีกไหมครับ ทุกคนมองหน้ากันแล้วส่ายหน้า ไร้ซึ่งข้อกังขาใดๆในเวลานี้ แต่หัวใจเต็มไปด้วยความทึ่ง เป็นความตกใจครั้งใหญ่ที่สุดแห่งช่วงชีวิตที่รู้ว่าอาการป่วยของผู้คนพบได้โดยการเต้นของหลอดเลือดแดง ราวกับเป็นการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่สำหรับพวกเขา ฉันยังมีข้อโต้แย้งอยู่ เดวิดยกมือด้วยใบหน้ามัวหมองต่อให้ตรวจอาการผ่านชีพจรได้แต่ผลการรักษาของแพทย์แผนจีนก็ยังเป็นด้านจิตวิทยามากกว่าอย่างเช่นการฝังเข็มของแพทย์แผนจีนไม่ได้มีอะไรที่อัศจรรย์ขนาดนั้นเลย ยังคงยืนกรานด้วยสายตาดูหมิ่น ซูเย่ยิ้มออกมาเล็กน้อยดูเหมือนศาสตราจารย์จะยังไม่เชื่อนะครับ ฉันไม่มีทางเชื่ออยู่แล้ว ศาสตราจารย์เดวิดพ่นลมเย้ยหยันวินิจฉัยอาการอาจจะฟังขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือการรักษา คุณอยากให้ฉันเชื่อว่าทิ่มเข็มเงินไม่กี่ทีโดยไม่มีการใช้ยาอย่างเหมาะสมจะสามารถรักษาโรคได้หรือ ซูเย่ตอบกลับอย่างเรียบเฉยก็ใช่นะครับ ท่านอยากลองดูไหมสำหรับการประชุมครั้งนี้ผมนำตั้งใจนำเข็มเงินมาด้วยโดยเฉพาะอยากลองดูไหมครับผมสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดของท่านได้ด้วยการฝังเข็มเดี๋ยวนี้เลย อุ๊บ ศาสตราจารย์เดวิดกลั้นขำไว้ไม่อยู่จนต้องระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ทั้งหัวเราะและส่ายหน้า เหมือนกับว่าได้ฟังเรื่องตลก ในหอประชุมบรรดาผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการจากนานาชาติล้วนประหลาดใจ แม้ซูเย่จะเพิ่งแสดงการตรวจชีพจรสุดน่าทึ่งแต่การใช้เข็มเงินเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดนั้นมหัศจรรย์เกินไป มันไม่สอดคล้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์สักนิด ถ้าอย่างนั้นขอฉันดูหน่อยว่าคุณจะลดระดับน้ำตาลในเลือดฉันได้อย่างไร มาไปเอาเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดมา ศาสตราจารย์เดวิดไม่พูดพร่ำโบกมือตะโกนอย่างตรงไปตรงมา หลังเจ้าหน้าที่ได้รับสัญญาณจากโคเบิลก็รีบไปเตรียมเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดให้ การตรวจวัดระดับน้ำตาลมีผลออกมาที่ แปดจุดสอง มิลลิโมลต่อลิตร ยืนนิ่งๆได้ใช่ไหมครับ ซูเย่นำเข็มเงินออกมาเอ่ยถามศาสตราจารย์เดวิดด้วยรอยยิ้ม เฮ้อ ศาสตราจารย์เดวิดพ่นลมไม่ยอมตอบกลับ ถ้าอย่างนั้นผมเริ่มเลยนะครับ ซูเย่เริ่มฝังเข็มให้โดยตรง เลือกจุดอีซูซานเจียวซูหยางชือจูซาหลี เข็มฝังลงไปบนจุดช่วงเวลาที่ได้ชี้เดวิดสั่นไปทั้งร่าง หือ เกิดอะไรขึ้น ศาสตราจารย์เดวิดดูกระวนกระวายเล็กน้อยและรีบเอ่ยถาม ปฏิกิริยาปกติครับ ซูเย่ตอบอย่างสุขุมสิ่งนี้เรียกว่าการได้ชี่ในการฝังเข็มของระบบแพทย์แผนจีนเราผลรักษาของการฝังเข็มจะเด่นชัดเป็นพิเศษหลังจากได้ชี่ครับ ฮ่าฮ่า ศาสตราจารย์เดวิดหัวเราะเยาะฉันเคยศึกษาการฝังเข็มเห็นอยู่ชัดๆว่าเข็มทิ่มเส้นประสาทแล้วมาบอกฉันว่าได้ชี่เนี่ยนะ ทุกคนในหอจ้องมองซูเย่กับศาสตราจารย์เดวิด สิบนาทีให้หลังซูเย่ถอนเข็มออก เสร็จแล้ว พอเห็นว่าซูเย่เก็บเข็มศาสตราจารย์เดวิดเอ่ยถามขณะสวมเสื้อว่าทิ่มฉันแค่นี้ไม่กี่ทีจะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เหรอ ทุกคนเองต่างจ้องซูเย่ รวมไปถึงประธานโคเบิลทำสีหน้าอยากรู้อยากเห็น ใช่ครับ ซูเย่พยักหน้า ขอเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือด ศาสตราจารย์เดวิดตะโกนทันที เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาพร้อมเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดพร้อมตรวจวัดให้ การตรวจวัดครั้งนี้ ค่าบนเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมาเหลือหก โอ้โห ทั้งสถานที่พลันเกิดเสียงเซ็งแซ่ มันเป็นไปได้อย่างไร เมื่อเห็นตัวเลขนี้ศาสตราจารย์เดวิดแน่นิ่งไปทั้งร่าง เห็นกันอยู่ชัดๆว่ามันเคยเป็น แปดจุดสอง ก่อนหน้านี้เพียงแค่ไม่กี่นาทีลดลงเหลือหกได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไร ว้าว ลดลงจริงด้วย ได้ผลดีจริงเหรอ จริงหรือนี่ ถ้าไม่เห็นกับตาไม่มีทางเชื่อแน่ โอ้ my god ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้แบบนี้เร็วเกินไปไหม ผู้ชมทั้งหมดส่งเสียงจอแจ แต่ละคนสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าผลการฝังเข็มลดระดับน้ำตาลในเลือดจะชัดเจนเช่นนี้ ศาสตราจารย์เดวิดครับ ซูเย่ยิ้มแล้วเอ่ยถามตอนนี้ได้เห็นข้อมูลอยู่ตรงหน้าของท่านยังมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ นี่มันก็ สีหน้าของศาสตราจารย์เดวิดกลายเป็นอัปลักษณ์ในทันที ลึกลงไปในสายตามีแต่ความเหลือเชื่อ เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไร เขาไม่เชื่อในการฝังเข็มโดยสิ้นเชิงมันไม่มีผลทางจิตวิทยาแม้แต่น้อย แล้วเป็นไปได้อย่างไรที่ระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงได้รวดเร็วเช่นนี้ แพทย์แผนจีนแห่งแผ่นดินจีนช่างน่าทึ่งจริงๆประธานโคเบิลเดินหน้าออกมาสรุปเรื่องอย่างแนบเนียนหลังจากชื่นชมซูเย่เขาเอ่ยถามต่อด้วยความสงสัยว่าพรุ่งนี้การประชุมแพทยสมาคมโลกจะเปิดอย่างเป็นทางการคุณซูสามารถบรรยายถึงหลักการวินิจฉัยและรักษาของแพทย์แผนจีนในวันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ครับ ทุกคนจดจ่อไปยังซูเย่โดยทันทีขณะนี้พวกเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับแพทย์แผนจีน พวกเขาต้องการทราบว่ามันเป็นอย่างไร ได้ครับ ซูเย่พยักหน้าเป็นการตอบรับ ขอบคุณครับคุณหมอซู โคเบิลขอบคุณด้วยรอยยิ้มจากนั้นยื่นมือชี้ลงไปล่างเวทีพลางกล่าวเชิญทั้งสองท่านกลับที่นั่งได้เลยครับ พูดจบ ทั้งคู่ก็ก้าวลงมาพร้อมกัน กลับสู่ที่นั่งของตนแล้วนั่งลงใหม่ หลังจากคุณหมอซูได้สาธิตความยอดเยี่ยมของแพทย์แผนจีนยังมีท่านใดที่สงสัยในตัวคุณซูเย่อีกไหมครับ โคเบิลถาม คราวนี้เดวิดที่เพิ่งกลับที่นั่งยกมือขึ้นอีกครั้ง เห็นเช่นนั้น ทุกคนเกิดความสับสน ยังจะมีอะไรอีก ดูเหมือนว่าศาสตราจารย์คนนี้จะเพ่งเล็งซูเย่เป็นพิเศษ ครับศาสตราจารย์ โคเบิลอ้ำอึ้ง มันคืออย่างนี้ ศาสตราจารย์เดวิดลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวว่าสิ่งที่พวกคุณเห็นเป็นแค่ตัวอย่างยังไม่พอที่จะใช้บรรยายเป็นพิธีแพทย์แผนจีนยังเป็นวิทยาศาสตร์เทียมในสายตาฉันงี่เง่าเกินกว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เมื่อกล่าวออกมาเช่นนี้ ทั้งหอประชุมเงียบสงัด ตัวอย่าง ยังไม่พอใช้บรรยายเป็นพิธี ผู้คนส่วนมากที่เดิมทีเห็นด้วยกับเขาว่าแพทย์แผนจีนเป็นวิทยาศาสตร์เทียมไม่ได้พยักหน้าเห็นด้วยในขณะนี้ทำเพียงแค่เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความเงียบพวกเขาไม่คิดว่านี่เป็นข้อยกเว้น ซูเย่ที่เพิ่งกลับที่นั่งได้ยินคำพูดของเดวิดอดไม่ได้ที่จะลั่นเสียงหัวเราะออกมาทันทีหันไปหาแล้วกล่าวอย่างไร้อารมณ์ว่าคนที่วิจัยทฤษฎีปลอม มากล่าวหาว่าแพทย์แผนจีนเราไม่ใช่วิทยาศาสตร์แบบนี้มันจะตลกเกินไปหน่อยไหมครับ ไม่สิ ไม่ตลกไปหน่อยหรอกครับแต่ตลกที่สุดในโลกเลยต่างหาก เสียงอันเยือกเย็นออกมาจากปากของซูเย่ดังก้องไปทั่วทั้งหอประชุม เมื่อได้ยินคำพูดของซูเย่ สีหน้าของศาสตราจารย์ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ทั้งหอประชุมเกิดเสียงซุบซิบเป็นหย่อมๆบนเวที คุณหมอซูคุณหมายความว่ายังไงครับนั่น โคเบิร์นจ้องมองซูเย่อย่างตกตกใจ ผมเคยอ่านงานวิจัยของศาสตราจารย์เดวิดหลายสิบฉบับ ซูเย่ทำท่าบอกเจ้าหน้าที่ให้นำไมโครโฟนมามองไปหาศาสตราจารย์เดวิดกึ่งยิ้มพร้อมกล่าวผมเคยเรียนแพทย์แผนตะวันตกอยู่สักพัก ตอนนั้นผมชื่นชมศาสตราจารย์มากแต่แล้วผมก็พบว่างานวิจัยของศาสตราจารย์กลับเป็นของปลอมเพราะว่าเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจโตเต็มวัยมันไม่มีอยู่จริง อะไรนะ ทันทีที่กล่าวออกมาทั้งห้องประชุมเกิดโกลาหล ทุกคนตะลึงกับคำพูดของซูเย่ เขาตั้งแง่กับงานวิจัยของศาสตราจารย์หรือ นั่นคืองานวิจัยที่มีชื่อเสียงที่สุดของศาสตราจารย์เลยนะเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจยังเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของผู้ป่วยโรคหัวใจทุกคนในวันนี้ซูเย่กล้าดียังไงมาบอกว่าเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงแล้วจะมีงานวิจัยมากมายได้อย่างไร แกหมิ่นประมาทฉัน ศาสตราจารย์เดวิดลั่นเสียงโด้คมโดยโกรธเคืองพลางชี้นิ้วไปยังซูเย่แล้วกล่าวอย่างมีน้ำโหฉันจะฟ้องแก หมิ่นประมาท ซูเย่ยิ้มอย่างไร้อารมณ์หันหน้าไปหาทุกคนในหอแล้วกล่าวผู้ที่ได้รับคำเชิญมาแพทยสมาคมโลกล้วนเป็นแนวหน้าผู้เชี่ยวชาญ และด็อกเตอร์ในด้านการแพทย์ของทุกวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเองก็ให้ความสนใจกับงานวิจัยเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจเท่าที่ผมทราบมา มีผู้เชี่ยวชาญและศาสตราจารย์ในด้านหัวใจอยู่หลายท่านด้วยกัน ผมอยากถามทุกท่านว่านอกจากศาสตราจารย์เดวิดมีท่านใดค้นพบเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจบ้างครับ มีใครทำการทดลองซ้ำได้บ้าง ทั้งห้องประชุมเงียบสงัด สีหน้าของศาสตราจารย์เดวิดอัปลักษณ์ยิ่งขึ้นกว่าเดิม เวลานี้ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจในที่นั่งแถวที่สองลุกขึ้นกล่าวอย่างจริงจังว่า หลังจากได้อ่านงานวิจัยของศาสตราจารย์ฉันเองก็เริ่มใช้เวลาไปมากมายเพื่อวิจัยเกี่ยวกับเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจ ฉันทำการทดลองตลอดกระบวนการซ้ำไปซ้ำมาเกินกว่าสิบครั้ง ผลการทดลองไม่เคยพบการมีอยู่ของเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจนี่จึงเป็นสิ่งที่ฉันสงสัยที่สุดมาโดยตลอดในเมื่อเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดแล้วถ้าอย่างนั้นขอให้ศาสตราจารย์เดวิดช่วยไขปริศนาทั้งหมดด้วย ครั้งนี้ สีหน้าของทุกคนในหอประชุมเปลี่ยนไปเป็นหนึ่งเดียว โดยเฉพาะนักข่าวไม่ต้องให้พูดถึงว่าพวกเขาตื่นเต้นแค่ไหนเมื่อเห็นกรณีข้อพิพาทนี้ หากนี่เป็นเรื่องจริง มันคงเป็นเรื่องฉาวครั้งใหญ่แห่งศตวรรษ เงียบหน่อยเงียบหน่อย เมื่อเห็นว่าบรรยากาศในหอประชุมเริ่มวุ่นวายประธานแพทยสมาคมโลกโคเบิลที่ยืนอยู่บนเวทีรีบตะโกนเรียกความสนใจของทุกคนมาที่เขา ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาถกเถียงกันเรื่องนี้มีท่านใดที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ซูเย่จะเป็นตัวแทนแพทย์แผนจีนจากประเทศจีนเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมแพทยสมาคมโลกในวันพรุ่งนี้อีกหรือไม่ เอาอย่างนี้โหวตโดยการยกมือ พูดจบ โคเบิลกวาดสายตามองไปยังผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในหอยกมือถ้าเห็นด้วยว่าซูเย่ควรเป็นตัวแทนแพทย์แผนจีนแห่งแผ่นดินจีนในการประชุมแพทยสมาคมโลก เพียงสิ้นเสียง ผู้เข้าร่วมเกินกว่าสองในสามยกมือขึ้น ผู้คนเหล่านี้เองก็เคยเคลือบแคลงในแพทย์แผนจีนมาก่อนไม่คิดว่าแพทย์แผนจีนพึ่งพาได้จริงทว่าพวกเขาได้เห็นการวินิจฉัยและการฝังเข็มของซูเย่เองกับตาผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมาต่อหน้านั้นไม่อาจปฏิเสธได้ที่สำคัญกว่าคือซูเย่สัญญาว่าจะขึ้นบรรยายในวันพรุ่งนี้อธิบายหลักการวินิจฉัยและรักษาของแพทย์แผนจีนให้ทุกคนได้ฟัง การแพทย์ด้านใหม่แห่งแพทย์แผนจีนได้รับการกล่าวถึงจะให้พวกเขามองดูซูเย่เดินออกไปได้อย่างไร ที่นั่งสองแถวแรกของหอประชุม ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเห็นผู้คนมากมายต่างยกมือให้การสนับสนุนซูเย่แล้วพวกเขาก็หันมองหน้ากันเองทันที ก่อนมายังการประชุมแพทยสมาคมโลกพวกเขาได้รับการติดต่อโดยทางสหรัฐอเมริกาขอให้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในสหรัฐอเมริกาเพื่อกีดกันซูเย่ ผู้เป็นตัวแทนแพทย์แผนจีนจากแผ่นดินจีนและทำทุกอย่างให้แพทย์แผนจีนเสื่อมเสียชื่อเสียงให้ได้ ใครจะไปคิดว่าซูเย่เพียงสาธิตแพทย์แผนจีนเล็กน้อยก็ได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากไปเสียแล้ว ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้คิดว่าพวกเขามีความสำคัญในแพทยสมาคมโลก แต่ขณะนี้ดูเหมือนว่า พวกเขาจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ไม่มีความสำคัญอีกต่อไป สำคัญคือพวกเขาทึ่งกับการสาธิตแพทย์แผนจีนโดยซูเย่เช่นกันในใจเองก็ต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนจีนผ่านซูเย่ แล้วยังมีศาสตราจารย์ที่ถูกตั้งคำถามจากซูเย่อีก ตอนนี้ดูเหมือนว่าการเข้าพวกกับฝั่งสหรัฐอเมริกาไม่น่าเป็นทางเลือกที่ดี ไตร่ตรองกันอยู่ครู่หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนในที่นั่งสองแถวแรกค่อยๆยกมือขึ้นแสดงความเห็นชอบต่อการเข้าร่วมประชุมแพทยสมาคมโลกของซูเย่ ทว่าศาสตราจารย์เดวิดยังคงไม่ยกมือ เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ แปดร้อยสิบหก ตบหน้ามันตบหน้ามัน ยังมีหลายท่านในที่แห่งนี้ให้การสนับสนุน โคเบิลกล่าวด้วยรอยยิ้มจำนวนผู้โหวตเห็นด้วยกับการที่คุณหมอซูเย่เข้าร่วมการประชุมแพทยสมาคมโลกมีเกินกว่าครึ่งผมขอประกาศให้ดำเนินการไปตามปกติ คุณหมอซูเย่จะขึ้นบรรยายวันพรุ่งนี้ในฐานะตัวแทนแพทย์แผนจีนแห่งแผ่นดินจีน แปะ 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 ทุกคนปรบมือ ซูเย่ก้มหน้าให้ผู้คนโดยรอบจากนั้นเหลือบมองศาสตราจารย์เดวิดแล้วนั่งลง เมื่อรู้สึกถึงสายตาของซูเย่เสียงปรบมืออันกระตือรือร้นเข้าในหูสีหน้าของศาสตราจารย์เดวิดจึงมืดมนและดูน่าเกลียด โคเบิลมองดูเวลาเกรงว่าหากดำเนินต่อไปความขัดแย้งที่หนักหนากว่าจะตามมา จึงรีบสรุปกระบวนการของงานประชุมวันพรุ่งนี้ประกาศทันทีว่าสิ้นสุดการประชุมของวันนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ เลิกประชุม สิ้นเสียง ทุกคนลุกขึ้นเดินออกอย่างเป็นระเบียบ แกรอก่อนเถอะฉันจะฟ้องแกที่หมิ่นประมาทฉัน ศาสตราจารย์ชี้นิ้วใส่ซูเย่จากระยะไกลสบถออกมาอย่างเกรี้ยวโกรธ หึ ซูเย่หัวเราะเยาะแล้วเดินออกมาทันที เพียงไปถึงประตูหอประชุม ตึกตึก ก็ถูกกลุ่มนักข่าวเข้ามาห้อมล้อมทันทีทั้งหมดมองซูเย่ด้วยความตื่นเต้น คุณซูเย่คุณสามารถรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณเพิ่งกล่าวไปได้ไหมครับ คุณซูเย่คะคุณบอกว่างานวิจัยของศาสตราจารย์เป็นของปลอมคุณสามารถรับผิดชอบเรื่องนี้ได้หรือเปล่าคะ คุณมีหลักฐานที่พิสูจน์ว่างานวิจัยของศาสตราจารย์เป็นของปลอมหรือไม่ แม้จะพูดกันคนละประโยคแต่นักข่าวทุกคนที่เข้ามาล้อมต่างถามคำถามคล้ายกัน สำหรับพวกเขา กรณีข้อพิพาทที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เป็นจุดขายครั้งใหญ่ของข่าววันนี้ เวลานี้ที่พวกเขาต้องทำมีแค่การทำให้ความขัดแย้งมันบานปลาย งานประชุมวันนี้ช่างคุ้มค่าที่มาเข้าร่วม ตอนนี้มีทั้งศาสตราจารย์ทางการแพทย์กังขาแพทย์แผนจีนแพทย์หนุ่มระดับชาติของแผ่นดินจีนพิสูจน์ตัวเองและการตั้งคำถามกับการปลอมแปลงงานของศาสตราจารย์ทางการแพทย์ ลองคิดถึงกระแสที่ตามมาดูสิ อยากให้เรื่องมันบานปลายเหรอ ซูเย่ยิ้มให้กับทุกคน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ตามต้องการ แน่นอนครับ ซูเย่เปิดปากบอกผมรับประกันด้วยสถานภาพของผมเลย นักข่าวในสถานที่ยิ่งตื่นเต้น ที่นี่คือยุโรปนักข่าวส่วนมากเป็นชาวท้องถิ่นของยุโรปไม่มีความเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกา ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันทุจริตแล้วมันสำคัญอะไรกับพวกเขา ตอบเสร็จแล้ว ซูเย่ก็จากออกมาทันที ต่อมาสื่อใหญ่ของยุโรปเริ่มเขียนบทความกันที่แล้วที่เล่า ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งสื่อยุโรปและสื่อนานาชาติเผยแพร่ข่าวออนไลน์ตามกัน แพทย์แผนจีนชั้นแนวหน้าแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนซูเย่ตั้งข้อสงสัยกับการปลอมแปลงงานวิจัยทางวิชาการของแพทย์ด้านหัวใจชั้นนำแห่งสหรัฐอเมริกาเดวิดคราวณการประชุมก่อนเปิดพิธีประชุมแพทยสมาคมโลก เนื้อหาของข่าวเหล่านี้ไม่เพียงเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างทั้งสองแต่ยังบรรยายสถานการณ์ในงานประชุมอย่างละเอียดรวมถึงเนื้อหาของแพทย์แผนจีนที่ซูเย่สาธิตด้วยตัวเอง ด้วยการที่แพทยสมาคมโลกได้รับความสนใจจากสื่อนานาประเทศเมื่อข่าวเหล่านี้จากสื่อยุโรปเผยแพร่ออกไปก็ได้รับการแปลและเผยแพร่ต่อไปทั่วทั้งโลกในทันที เพียงชั่วครู่ ผู้คนรอบโลกที่ติดตามการประชุมแพทยสมาคมโลกล้วนตกตะลึงไปกับข่าวนี้ ศาสตราจารย์เดวิดเป็นนักวิจัยชั้นแนวหน้าในด้านหทัยวิทยาทำไมแพทย์แผนจีนถึงได้ไปตั้งข้อสงสัยกับผลงานวิจัยของเขา แพทย์แผนจีนมีคุณสมบัติพอจะตั้งคำถามกับศาสตราจารย์เดวิดด้วยเหรอ เห็นชัดๆว่านี่มันหมิ่นประมาทศาสตราจารย์เดวิด ต่อให้การสาธิตของแพทย์แผนจีนคนนี้จะน่าทึ่งก็จริงแต่การใส่ร้ายศาสตราจารย์เดวิดเป็นอะไรที่ฉันทนไม่ได้เขาไม่รู้เหรอว่าชื่อเสียงของศาสตราจารย์ยิ่งใหญ่แค่ไหนในระดับโลก ไม่มีตาเหรอถึงมากล่าวหาศาสตราจารย์เดวิดหรือว่าเขาไม่มีหูด้วย เป็นเวลาอยู่ครู่หนึ่งที่ผู้คนส่วนมากในวงการแพทย์เพ่งเล็งเป้าหมายไปยังซูเย่มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าซูเย่จงใจหมิ่นประมาทศาสตราจารย์เดวิด อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกหลายคนที่ทึ่งและพูดถึงความอัศจรรย์ของแพทย์แผนจีน ข่าวแพร่ไปถึงแผ่นดินจีน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับซูเย่มักจะเป็นที่โปรดปรานของสื่อใหญ่ที่จะเผยแพร่ต่อไม่ต้องให้พูดถึงความเป็นจริงที่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเวทีระดับโลก ในเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงข่าวนี้แพร่ไปทั่วทุกมุมบนโลกอินเทอร์เน็ตของจีน เมื่อเห็นข่าว ชาวเน็ตตกตะลึง เชี่ยซูเย่เพิ่งไปไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไปมีเรื่องกับผู้เชี่ยวชาญต่างชาติ นี่ข่าวจริงหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฉันกันแล้วว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น สมกับเป็นมหาเทพซูเย่ถึงจะยืนอยู่บนเวทีระดับโลกก็ไม่หยุดตบหน้าคนอื่นแต่ครั้งนี้จะไม่ไปเจอของแข็งเข้าเหรอ จะบอกว่าศาสตราจารย์เดวิดนั่นปลอมจริงดิ เดวิดคราวเป็นผู้เชี่ยวชาญชื่อดังในด้านหัวใจของอเมริกาแม้แต่ในระดับโลกก็ถือว่าดังมาก เรียกได้ว่าเป็นชั้นนำหนึ่งในไม่กี่คนของโลกถ้าคนระดับนี้ปลอมแปลงงานวิชาการจริงเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เรื่องนี้จะมีผลกับมหาเทพซูเย่ไหม ถ้าศาสตราจารย์คนนี้ไม่ได้ทุจริตซูเย่จะต้องเจอปัญหาใหญ่ เป็นเวลาอยู่ครู่หนึ่ง ทุกคนพากันพูดถึงประเด็นอันร้อนแรง รู้สึกเป็นกังวลกับซูเย่เล็กน้อยซูเย่มีหลักฐานจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ขณะที่เรื่องนี้เริ่มหมักบ่มในนานาประเทศทั่วโลกอีกข่าวก็ได้เกิดขึ้นมา ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงระดับโลกในด้านโรคหัวใจแห่งเบลเยียมวีซ่าได้โพสต์ทวิตเตอร์ผลการทดลองหลายสิบครั้งตลอดเวลานานหลายปี ไม่มีผลการทดลองใดที่พบเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจ พร้อมร้องขอการยืนยันจากศาสตราจารย์เดวิดเป็นพิเศษว่ามีบางอย่างผิดพลาดในการทดลองหรือไม่หรือว่ามันไม่มีอยู่จริง เพียงพริบตาข่าวร้อนก่อให้เกิดกระแสนับไม่ถ้วน นานาประเทศทั่วโลกในขณะนี้ต่างตกตะลึงไปกับผู้เชี่ยวชาญที่กล้าออกมาพร้อมผลการทดลอง วีซ่ามีชื่อเสียงระดับโลกน้อยกว่าเดวิดมาโดยตลอดเหตุผลเนื่องมาจากเดวิดได้เผยแพร่ผลการวิจัยทางวิชาการของเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจส่วนเขาไม่เคย แน่นอนว่า ทั้งสองทำสิ่งเดียวกันจากคนละประเทศไม่เคยรู้จักกันไม่เคยขุ่นเคืองกัน ในกรณีนี้วีซ่ากล้าออกหน้ามาพร้อมผลการทดลองเห็นได้ชัดว่าเพื่อการวิจัยทางการแพทย์ ซูเย่ที่กำลังพักผ่อนอยู่ในโรงแรมเห็นวีซ่าออกตัวร่องรอยของความนับถือปรากฏขึ้นในสายตาเขา พวกเขาไม่เคยมีความข้องเกี่ยวอะไรกันการออกตัวมาในครั้งนี้เป็นเพราะทัศนคติและความต้องการตาหาความจริงของนักวิชาการอย่างแน่นอน โลกนี้ยังมีคนซื่อสัตย์อยู่ ซูเย่พร่ำเพ้อมองออกไปนอกหน้าต่าง เซลล์ต้นกำเนิดหัวใจไม่มีอยู่จริง หลังจากการผ่านยุคสมัยมามากมาย เขาได้ตั้งใจตรวจสอบเมื่อเข้าสู่การหลอมหัวใจของขั้นแปดแต่กลับไม่พบเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นตั้งแต่แรกแล้วเขาจึงรู้ว่าเดวิดปลอมแปลงงานวิจัย ความนับถือที่มีกลายเป็นพังทลายลงและแทนที่ด้วยความเกลียดชัง ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญชื่อดังคนหนึ่งปลอมแปลงงานวิจัยเพื่อผลประโยชน์ เขาไม่เพียงแค่ทำผิดต่อวงการเขายังทำร้ายผู้คนนับไม่ถ้วนที่ทำวิจัยเช่นเดียวกันการวิจัยทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจนานนับทศวรรษสูญเสียเงินลงทุนไปเป็นมูลค่าเกินกว่าแสนล้านหยวน ทั้งน่ารังเกียจและน่าขยะแขยง ขณะนี้เมื่อเห็นผลการทดลองของวีซ่าวงการแพทย์ทั่วทั้งโลกต้องทึ่ง ผู้คนที่ตั้งคำถามถึงการหมิ่นประมาทของซูเย่เมื่อไม่นานมานี้หลังจากเห็นผลการทดลองทั้งหมดล้วนแล้วได้แต่ตกตะลึง เซลล์ต้นกำเนิดหัวใจไม่มีอยู่จริงหรือ ทุกคนยังไม่ทันได้ตอบสนอง ผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยบางส่วนแห่งสหรัฐอเมริการีบอทวิตให้การสนับสนุนศาสตราจารย์ทันทีชี้แจงว่าศาสตราจารย์ไม่ได้ปลอมแปลงงานวิจัยทางวิชาการ เหตุผลที่ว่าทำไมวีซ่าไม่พบเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจเนื่องมาจากความผิดพลาดของวิธีการและขั้นตอนการทดลอง อย่างไรก็ตามการชี้แจงนี้ไม่มีใครให้การยอมรับ ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโลกในด้านหทัยวิทยาจะยังมีความผิดพลาดของวิธีการและขั้นตอนการทดลองอีกหรือ แน่นอนว่าไม่ ในขณะนี้ สถาบันทางการแพทย์มากมายจากทั่วโลกเห็นคนออกหน้ามาพวกเขาจึงเปิดเผยผลการทดลองไปตามกัน เรื่องนี้กวนใจพวกเขามานานหลายปี ในที่สุดก็มีคนออกหน้ามาแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงออกมาตั้งคำถามบ้างมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นเรื่องจริงที่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากระดับของพวกเขาหรือเป็นเรื่องจริงที่ว่างานวิจัยเป็นของปลอม สถาบันของเราทำการทดลองทั้งหมด แปด ครั้งไม่มีครั้งใดที่พบเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจ พวกเราทำการทดลอง สิบเอ็ด ครั้งแน่นอนว่าไม่พบเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจ ทางเราทำการทดลอง เก้า ครั้งโดยใช้ขั้นตอนที่แตกต่างกันไม่ตรวจพบการมีอยู่ของเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจ สถาบันทางการแพทย์เหล่านี้มีบางแห่งไม่ได้เป็นที่รู้จักนัก ส่วนบางแห่งมีชื่อเสียงโด่งดัง เมื่อประกาศทั้งหมดถูกเผยแพร่ ทั่วทั้งโลกก็เกิดความโกลาหล ไม่มีทาง ศาสตราจารย์ปลอมแปลงจริงเหรอ มีสถาบันวิจัยทางการแพทย์ที่ไม่พบเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจเยอะขนาดนี้เลย ถ้ามีแค่คนเดียวตั้งแง่กับศาสตราจารย์ฉันไม่เชื่อแน่แต่มีหลายคนกับหลายสถาบันออกมาตั้งข้อสงสัยศาสตราจารย์ด้วยกันนั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ยังไม่ต้องพูดถึงว่าสถาบันทางการแพทย์เหล่านี้ออกมาพร้อมผลการทดลอง ทั้งวงการแพทย์ต่างตื่นตระหนก เพราะอย่างไรแล้วศาสตราจารย์เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของวงการแพทย์ระดับโลกหากกระทั่งงานวิชาการยังปลอมแปลงโลกของวงการแพทย์คงจะได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวงโดยไม่ต้องสงสัย สหรัฐอเมริกา ท่ามกลางความเคลือบแคลงที่เพิ่มขึ้นจากทั่วโลกโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดออกมาตอบรับเป็นรายแรก ทางเราได้รับทราบเกี่ยวกับแพทย์แผนจีน ซูเย่ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ชื่อดังจากเบลเยียม วีซ่าและหลายสถาบันวิจัยทางการแพทย์ที่ได้ตั้งข้อสงสัยถึงผลการวิจัยของเซลล์ต้นกำเนิดหัวใจ โดยเดวิดคราวซึ่งทางเราได้จัดตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อทำการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะให้คำตอบกับวงการแพทย์ภายในเวลาอันสั้นที่สุดเราจะไม่ยินยอมให้มีการทุจริตทางด้านงานวิชาการเป็นอันขาด สวิตเซอร์แลนด์ เจนีวา โรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลในห้องสีชั้นห้า เดวิดคราวดูกระแสทั่วโลกเกี่ยวกับการปลอมแปลงงานวิชาการของเขาบนโทรศัพท์และยังเห็นประกาศโดยโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ด ตุบ ทั้งร่างอ่อนแรงทรุดลงบนโซฟา จบสิ้นแล้ว เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร เซลล์ต้นกำเนิดหัวใจต้องมีอยู่แน่เพียงแค่เรายังหาไม่เจอฉันแค่บอกล่วงหน้าเป็นสิบปีเอง มีแน่ต้องมีอยู่แน่ ทำไม ทำไมต้องตั้งข้อสงสัยกับฉันก่อนที่ฉันจะได้ผลสำเร็จ ประเทศจีน ผลการวิจัยของวีซ่าพร้อมด้วยผลการวิจัยของสถาบันทางการแพทย์ทั่วโลกถูกนำมาเผยแพร่บนเวยป๋อ เมื่อเห็นว่าเหล่าผู้เชี่ยวชาญเข้าข้างซูเย่เห็นว่าสถาบันวิจัยทางการแพทย์มากมายหลายแห่งตั้งข้อสงสัยเช่นเดียวกันกับซูเย่ชาวเน็ตพากันตื่นเต้นดีใจขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง ฮ่าฮ่าโคตรสุดยอดเลย มหาเทพซูเย่เจ๋งมาก ตบหน้ามันตบหน้ามัน